อ้าวมาหอดจอดถึงครับงัวพะว่านหนึ่งโคมครับช่วงแรงครับ คุณแม่บ้านยังนี่คุณแม่
แปลงหา
แปลงหาอำเภอยังนี่
อำเภอชนุมาน
อำเภอชนุมานเด้อพี่น้อง แปลงหาเขาเอื้นแปลงหาเนาะ
เออ แปลงหา
แปลงห้าอำเภอชนุมานตำบลยังแม่
ชนุมาน
ตำบลชนุมานโอ้ตำบลเดียวกันอ่ะลงมาอีลาลงมา ลงมาลงมา ลงมาลงมาจังจังหวัดอำนาจป่ะแม่ โอ้อำนาจมาหอยผีตัวนี้ <laughs> ฮะ
จนจะหอดนนตาลพูน
บ่ โอ้ จังหวัดอำนาจเจริญ เอาคนหน่อยก็มาวันนี้อ๋อคนหน่อยก็มา มาเบิ่งงัวมาเบิ่งงัว นี่ สิปล่อยแล้วเด้อบัดนี้สิปล่อยแล้วเด้อนี่ คนหน่อยก็มาเด้อบัดนี้ เสือกก็มี ไปลงไปอีละไปเล่มกินยา
เออมืดแล้วหยาน่ะในมะกายงามอยู่ดี
เล่มกินยา ลูกตัวแม่ย่างดี
ลูกท้องนี่บอก
ประมาณนี้ครับ เจ้าน้อยแม่ก็ขึ้นเน่นี่เพราะว่ามันงัวปีละลูก สังเกตเบิ่งน้ำเมือกมัน คนกินยาดี
เอาเออ
หาลังมาตอกให้มันเลย เสียงมันยาวปานใด
รักตก
นี่ละนี่เสียงไม่ซ้ำนี่เอาเอา แม่นครับ เอาลักมาตอกให้มันซะก่อน เดี๋ยวสิรัดไว้ถ่า
ห่วย เดี๋ยวว่าเอาได้ชุดอันเลนมาหาใหญ่
บ่ส้น บ่ส้น บ่ บ่ส้นบ่ส้น
เอา
มาแล้วมาแล้ว
อยากกินน้ำบ่จักเบิ้งอยากกินน้ำบ่จักมา
แปลงหาแปลงหาแปลงหา อำเภอชนุมานตำบลชนุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ มากับน้องต้นโพครับ น้องต้นโพครับโอ้น้องต้นโพสวัสดีนะเร็ว สวัสดีนะครับน้องต้นโพครับสวัสดีนะครับ เฮ้ยไปนะ ส่งว่าเพราะว่าหนึ่งโคมครับแรงนี่ครับ โอ้หญ้าหลายแห้ง
หยาดอก
หญ้าท่วมดังเลยพุ่นน่ะ เนี่ย พี่พี่ หญ้าท่วมดัง
อยากเอายังพันได้สิล่ะ โอ้ เอาแล้วคุณยายตึงแล้วมาสอบกันนี่ไปใส่
มันมา มันไว้นี่ก็ได้คุณแม่มันมันดังบ่แข็งดอก มันยาจุ่มใส่ก็ได้ เออมาจุ่มใส่กันก็ได้อยู่อยู่ดอก บ่บ่แห้งดอกงัวหูอยู่ แม่นครับมีซ้ำนี่
โอ้ยอีเสีย
เออนี่ ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก คุณแม่เรามัดเป็นอยู่
เป็นนั่นแล้ว
เออ
ยายเจียนบ่เจียนมันเลี้ยงงัวได้
เออเสี้ยนเลี้ยงงัวเด้นี่
เออ นั่น นี่ผูกจังนี้
เออจังแก้ง่ายนั่นอยู่ชิงนิ่งเลยบัดนี้อุ้ยเก่งค่ะคุณแม่อายุจักปีแล้วคุณแม่
นั่น นั่น เออ หกสิบห้า
โอ้จำได้อยู่ตัวนี้
เอา
หกสิบห้า
เออ
บ่ทันเฒ่าเด้หกสิบห้า
บ้า
หาเฮ็ดได้เสยได้เนาะคุณแม่เนาะ
บ้า บ้าบ้าบ่เท่าได้บ่เห็นเท่าเทศ
หาหาเฮ็ดได้เสย
หาเฮ็ดก็บ่บ่
บ่ บ่เห็นหอยเฮ็ดบ่แต่ผู้หนุ่มก็ยังบ่เห็น <laughs> ผู้หนุ่มก็บ่เห็นเด้หาเฮ็ด ไม่ไม่ได้ซื้อเอา
บ่เห็นเท่าเทศคันว่าเฮ็ดก็อันคันบ้านเพิ่นเห็นอยู่ก็จุ่มๆจิ้มๆมึงแหละ
อ่ามื้อแลง มื้อแลงข้ามหมานพี่น้อง ข้ามหมาน มื้อเด้อข้ามหมาน
ผมว่าก็จะเอาแดงๆอยู่อยู่ไม่จักเดือนก่อน
ลูกเดือนสองเดือนเกือบกำลังสิเข้าสอง
มาแล้วมาแล้ว
หยอก
แค่นี้ละ
มาก็มาหยอกน้ำ ไอคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบาถึงจะเดินทางกลับก่อนครับ คำนี้ก็ส่งว่าเพราะว่าหนึ่งโคมครับ ฝากอุดหนุนในเด้อครับพี่น้องครับ ส่งจริงครับเก็บเงินปลายทางครับบ่มีมัดจำแม้แต่บาทเดียวครับส่องบ่าวตึ๋งปทุมราชครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม แม่นครับ นับเบิ่งดีๆ ผิดพลาดว่าเป็นหยังเดี๋ยวโอนกลับคืน
ยายอยู่นั่น บ่ บ่ยายอยู่
สุพัฒน์ศรีเนนอแมนแล้วครับผม
อย่าลืมเด้อมางามให้ยายนะ
อ่า <laughs> เอาดู